วันนี้น่าจะดึก เดี๋ยวจะทำ แกงบวช เตรียมเครื่องไว้ทำกระยาบวชทั้งสี่พรุ่งนี้ก่อนนะคะ หั่นเผือก ทำเผือก แช่น้ำปูนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเชื่อมน้ำตาล เราค่อยทำ น้ำกะทิราด แช่น้ำปูนไว้หน่อย เดี๋ยวเราค่อยไป เชื่อมน้ำตาลสักหน่อยหนึ่ง รสชาติเราค่อยไปปรุงตอนน้ำกะทิหวาน วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ออกเดทหาใครเลยเด้อ วันนี้ เผือก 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 นี่ค่ะ รู้จักเผือกไหมคะ ไม่ใช่คนนะ เผือก อันนี้เผือกจริงๆนะ <laughs> หัวเผือกจริงๆนะ หัวเผือกหัวมัน อันนี้มีฟักทองด้วยนะคะนี่ฟักทอง แกงกระยาบวชฟักทองเลยนะ จะมีเผือกมันแล้วก็กล้วยบวชชี เนี่ยกระยาบวชทั้งสี่นะคะ ตอนนี้ก็ นึ่งไก่อยู่ นึ่งไก่นึ่งหมูนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็ ทำพิธีไหว้ศาล นะคะเพื่อนๆ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือที่ท่านปกปักรักษาดูแลเรา งานไหว้ครูประจำเดือนสี่นะคะ ที่จริงนี่สามถ้วยนี่ก็เยอะแล้วนะ แต่ทีนี้เราก็ทำ ของมันแพงอะเนาะ เราก็ทำนี่เวลาทำเสร็จเราก็ได้แจกเพื่อนๆกินด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีขนมได้ใส่บาตรแล้วนะคะ เพื่อนๆได้ทำบุญใส่บาตร พระมาตอนเช้า มีขนมใส่บาตรแล้ว แต่ต้องตื่น น่าจะตื่นประมาณสักตีสี่เนาะ ตีสามตีสี่นี่แหละ แล้วก็ไปเอาของที่สั่งไว้ ขนมต้มแดงต้มขาวนะคะ ทำคลิป สั้นๆไว้ก่อน เมื่อกี้ก็ทำงานหลายอย่างนะเยอะอยู่ แต่ลืมลืมคลิป พอนึกได้เอ้า วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลย ทำคลิปสั้นๆซะหน่อยนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาดูกันนะ กว่าจะได้นอนก็น่าจะดึกอยู่ อันนี้แช่อิ่ม แช่น้ำปูนให้มันแข็งซะหน่อย ไม่มีเขียงหั่นไอ้นี่เนาะ หั่นเขียงกินข้าวกลัวมันคาว ก็เลยเอา หนังสือรอง ก็ได้เหมือนกันล่ะค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ล้างน้ำแล้วค่อยไปเชื่อมน้ำตาลนะคะ พอเชื่อมน้ำตาลเสร็จแล้วก็ เอาไว้อย่างนี้เฉยๆ แล้วพอเสร็จแล้วก็เอาน้ำกะทิราด เหมือนกะทิแตงไทยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องไม่ต้องคนหมด เวลาจะกินเราก็ตักกะทิใส่ประมาณนั้น โอ้แต่เยอะนะเนี่ย วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่ว่างอีกเนาะ ยี่สิบเจ็ดเขาให้ไปไหนเราก็ลืมเนาะ วันนี้ไปประชุมมา โอ้ลืมไปเอามาตั้งสองหัวที่จริงหัวเดียวก็ได้เนาะ แต่เราก็กะไม่ถูกแหละ ถ้วยหนึ่งก็เท่าเนี้ยประมาณเท่าเนี้ยสามถ้วยที่เหลือนั้นก็ แจกชาวบ้านค่ะ เพื่อนๆจะรับทานไหมเดี๋ยวจะแจก แช่น้ำปูนไว้ก่อนนะ มันไม่อิ่ม เดี๋ยวเอา น้ำปูนใส่อีกอันนี้ไม่ท่วม แช่อิ่มไปสักหน่อยหนึ่ง ให้มันแข็งตัวนะคะเวลาเชื่อมมันจะได้ไม่ ไม่ทำมากหรอกก็มี อะไรนะ เขาเรียกว่า ก็มีเผือกกับ ฟักทองแค่นั้นที่จะแช่น้ำปูนเนาะมันไปซื้อมันที่เขาต้มสุกมาวันนี้วิ่งหามัน มันเทียนน่ะเขาเรียกมันเทียนน่ะ หาทั้งจังหวัดเลยไม่มี ยังดีโชคดีไปเจอที่เขาต้มสุกแล้วแต่คือถ้าพรุ่งนี้จะไปหามาพรุ่งนี้มันไม่ทันไงมันมันช้า ถ้าเราจะทำพรุ่งนี้มันไม่ทันนะ พอตื่นเช้ามาพรุ่งนี้มันต้องทำหลายอย่างต้องจัดนู่นนั่นนี่ นะคะ เดี๋ยวเสร็จ เสร็จแล้วค่อยว่ากัน อันนี้อะไรเนี่ย อืม อันนี้ยา อันนี้เบอร์โทรศัพท์คุณย่าฮาเล่นี่นะ อุ้ย จดไว้ ลืมไป พอให้เบอร์โทรศัพท์มาก็ไม่เคยโทรหาเลยเนี่ย คุณย่าฮาเล่ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เพื่อนมีตั้งหลายคนนะ แต่เราจดแล้วเราไปไหนหมดก็ไม่รู้เพื่อนๆพี่ๆ เราจำไม่ได้อะวางหาย ที่อยู่ที่อยู่ก็เหมือนกันหายหมด ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะบ้านมันทำบ่อยไงหรือย้ายที่บ่อยทำบ่อยมันก็เลยจำที่ไม่ได้หาไม่เจอ นี่นะคะ นี่เสร็จแล้วนี่กระดุมฟักทองสวยไหมคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะดึกอยู่ เดี๋ยวจะจัดผลไม้ใส่ถาดใส่จานไว้นะคะ แล้วก็เตรียมถ้วยเตรียมชามสำหรับใส่ของพรุ่งนี้ทำคนเดียวนะคะ ปีนี้เศรษฐกิจแย่ทำแบบพอเพียงแบบพอดีนะ ขนาดนั้นยังล่อไปสามพันแล้วนะเพื่อนๆ ขนาดเอาแบบพอดีเหมาะๆนะยังสามพันพรุ่งนี้ยังต้องไปจ่ายอะไรอะ จ่ายขนมต้มแดง ต้มขาว แล้วก็น้ำเขียวน้ำแดงนมเนยเนาะ เนี่ย ของที่จะต้องเตรียมพรุ่งนี้ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้า ค่อย คิดก่อนว่าจะถ่ายทำอะไรให้ดูนะคะ เดี๋ยววิธีทำกะทิแกงบวชสูตรของสุนทรีเดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนทำนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องให้พร้อมนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ